เชียร์บอลไปพร้อมกันมันไปพร้อมโค้ชสวัสดีครับพี่พี่ FC โค้ชและพี่พี่ที่เข้ามาใหม่ด้วยนะครับวันนี้ครับฟุตบอลประจำวันที่ 29 พฤษภาคมครับก็มีหลายคู่ครับพอจะมีหลายคู่ที่น่าสนใจครับแต่จะเป็นในลีกรองยุโรปครับไม่ว่าจะเป็นในลีกสวีเดนลีกนอร์เวย์ลีกเดนมาร์กนะครับก็ยังมีในช่วงของปลายฤดูกาลครับพวกโค้งสุดท้ายเป็นพวกเกมเพย์ออฟลุ้นหนีชั้นเลื่อนชั้นตกชั้นต่างๆนะครับของแต่ละลีกนะครับก็จะมีแนวทางที่น่าสนใจอะไรนะครับคู่ของโค้ชประจำวันนี้ครับเดี๋ยวจะมีอะไรที่แนะนำเป็นแนวทางให้กับพี่ๆทุกคนในวันนี้ครับเดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับแต่สำหรับใครที่ยังไม่มีกลุ่มนะครับก็รบกวนเข้ามาสมัครกันได้ที่ @kc999 อย่าลืมใส่แอดด้วยนะครับในบ้านเขียวของโค้ชครับมีทั้งตัวการันตีตัว VIP ไม่ว่าจะเป็นฟุตบอลยุโรปฟุตบอลไทยบอลกระแสพี่ๆจะเอามาจับคู่หรือว่าแยกเน้นๆก็แล้วแต่ทุกคนเลยนะครับแต่ในกลุ่มเราครับยังมีกูรูแล้วก็อินฟูระดับแนวหน้าครับที่คอยให้คำแนะนำดีๆมากมายเลยครับเรามีอัปเดตแนวทางบอลสดนะครับแล้วก็มีฟุตบอลสดฟรี 24 ชั่วโมงดูกันเลยนะครับใครที่ไม่อยากพลาดครับก็ลองมาเปิดใจเข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกับโค้ชได้เลยครับบอกเลยครับว่าไม่ทำให้ผิดหวังแน่นอนครับโอเคครับมาเริ่มกันที่คู่แรกเลยนะครับบรานครับเปิดบ้านรับการมาเยือนของทีมโมครับโดยอันดับคะแนนของทั้ง2ทีมครับเจ้าบ้านบรานครับรองจากฝูงอันดับที่2ครับแข่งไป9นัดมีอยู่20คะแนนครับส่วนโมครับหลังอันดับที่12ครับแข่งไป8นัดมี8คะแนนครับไปดูฟอร์มการเล่น5เกมล่าสุดของทั้ง2ทีมครับเจ้าบ้านบรานครับทำผลงานได้มาตรฐานครับชนะ2เสมอ2แพ้1ครับโดยนัดล่าสุดครับออกไปเยือนชนะเฮาเกซุน0-2ครับเสมอคาสบอก2-2ครับเสมอโรเซนบอก0-0แพ้ไบรท์ในฟุตบอลถ้วยนะครับ2-1และชนะวาเลนกา2-4ครับส่วนทั้งฝั่งของโมครับผลงานครับขาลงครับแพ้3นัดติดต่อกันครับโดยชนะ2แพ้3ครับนัดล่าสุดแพ้ให้กับฮาคาม2-1แพ้คริสเตียนซุน3-4ในฟุตบอลถ้วยนะครับแล้วก็เจอกันอีกทีในฟุตบอลลีกครับก็แพ้คริสเตียนซุนอีก0-1ครับชนะไบรท์0-3และชนะลาน่า FK 0-4ครับสถิติที่พบกันมา5เกมล่าสุดของทั้ง2ทีมครับเป็นทางฝั่งของโมครับทำได้ดีกว่าครับชนะไปถึง4นัดครับแพ้แค่1นัดครับโดยเจ้าบ้านบานครับจะมาในระบบ 4-3-3 ครับโดยตัวผู้เล่นทีเด็ดของพวกเขาครับนุยเฮกเกอร์โบศูนย์หน้าชาวนอร์เวย์ครับกดช่วยทีมไปแล้ว5ประตูครับกับอีก1รายครับนิคลาสคาสโตครับหน้าชาวชิลีครับกดช่วยทีมไปแล้ว3ประตูกับ1แอสซิสต์ครับก็พร้อมลงสนามในวันนี้ครับส่วนทั้งฝั่งของโมครับจะมาในระบบ 4-3-3 ครับโดยตัวทีเด็ดของพวกเขาครับตัวความหวังของพวกเขาครับคริสเตียนอีริกเซนครับกองกลางตัวรุกครับที่กดช่วยทีมไปแล้ว2ประตูครับก็พร้อมลงสนามในวันนี้ครับไปดูกระแสและเงื่อนไขของคู่นี้ครับเป็นทางฝั่งของเจ้าบ้านบรานครับต่อครึ่งลูกครับซึ่งก็บังคับให้ต้องชนะในเวลาสารเดียวครับถึงจะยิ้มเต็มปากครับโดยโค้ชมองดูแล้วครับจากฟอร์มการเล่นล่าสุดแล้วก็สภาพทีมของบานครับดูฟอร์มดีครับดูเหนือกว่าอย่างชัดเจนครับโดยเฉพาะเมื่อเล่นในบ้านของตัวเองครับเขามีฟอร์มมีแรงจูงใจที่ค่อนข้างสูงเลยนะครับโหมดตอนนี้ครับสถานการณ์อยู่ในช่วงของฟอร์มตกครับแพ้3นัดติดต่อกันครับก็ดูแล้วน่าจะมารับมือลำบากครับวันนี้น่าจะเป็นงานยากของพวกเขาแน่นอนครับโค้ชฟันธงเลือกเชียร์ไปที่เจ้าบ้านบานครับได้3แต้มในบ้านแน่นอนครับคู่ต่อไปครับไปดูในศึกฟุตบอลสวีเดนครับออสเวนคานลีกบอมมาปจาคน่าครับเปิดบ้านรับการมาเยือนของทีมยอร์กาเด้นครับโดยอันดับคะแนนและสถานการณ์ล่าสุดของทั้ง2ทีมครับเจ้าบ้านบอมมาปจาคน่าครับรั้งอันดับที่2ครับแข่งไป10นัดมีอยู่10คะแนนครับส่วนทางฝั่งทีมเยือนยอร์กาเด้นครับรั้งอันดับที่11ครับแข่งไป10นัดมีอยู่12คะแนนครับทั้ง2ทีมมีคะแนนใกล้เคียงกันในช่วงกลางตารางครับและกำลังมองหาชัยชนะเพื่อขยับอันดับขึ้นไปในลีกให้ได้ครับโดยฟอร์ม5เกมล่าสุดของทั้ง2ทีมครับเจ้าบ้านบอมมาปจาคน่าครับผลงานอยู่ในช่วงขาลงครับกราฟดิ่งลงเลยนะครับโดยที่แพ้นัดติดต่อกันเลยนะครับชนะ1แพ้4ครับโดยนัดล่าสุดครับแพ้ให้กับ AIK Solna 0-1 แพ้มอลบี้1-0 แพ้เอลฟ์บอก4-3 แพ้ฮามตัส0-1 และชนะเมาโม่1-2 ครับส่วนทางฝั่งของยอร์กาเด้นก็เช่นกันครับก็ผลงานไม่ค่อยดีเท่าไหร่เหมือนกันครับชนะ1เสมอ1แพ้3ครับโดยนัดล่าสุดครับเสมอฮักเคน1-1 แพ้เอลฟ์บอก4-0 แพ้เมาบี้1-3 ชนะโกเทนเบิร์ก1-2 และแพ้ให้กับเชลซี1-0 ครับในฟุตบอลถ้วยไปดูสถิติที่พบกัน5เกมล่าสุดของทั้ง2ทีมครับก็เป็นทางฝั่งของยอร์กาเด้นครับดูเหนือกว่าครับโดยชนะไป4ครั้งแพ้ไป1ครั้งครับโดยเจ้าบ้านปอมมาประจาคน่าครับจะมาในระบบ 4-2-3-1 ครับโดยผู้เล่นที่เขาคาดหวังแล้วก็เป็นตัวทีเด็ดของเขาครับอีซิเคลเอลราโดศูนย์หน้าชาวกาน่าของพวกเขาครับกดช่วยทีมไปแล้ว4ประตูครับกับแนวรุกอีก1ตัวครับอเล็กโทมโมซี่ครับศูนย์หน้าชาวสวีเดนครับกดช่วยทีมไปแล้ว2ประตูกับ2แอสซิสต์ครับก็พร้อมลงในวันนี้ครับส่วนทางฝั่งของยอร์กาเด้นครับจะมาในระบบ 4-2-3-1 ครับผู้เล่นตัวทีเด็ดตัวความหวังของพวกเขาครับออกัสพลิกศูนย์หน้าดาวรุ่งครับชาวเดนมาร์กครับกดไปแล้ว2ประตูช่วยทีมครับก็พร้อมลงในวันนี้ครับกระแสและเงื่อนไขของคู่นี้ครับราคาออกมาเสมอครับแม้ว่าทั้ง2ทีมครับจะมีฟอร์มย่ำแย่ครับไม่สม่ำเสมอกันในช่วงล่าสุดนี่เองนะครับฟอร์มพอๆกันเลยนะครับแต่ยอร์กาเด้นครับก็ยังมีสถิติที่พบกัน ดีกว่าทางเจ้าบ้านนะครับและมีขุมกำลังที่แข็งแกร่งมีประสบการณ์ในฟุตบอลทั่วยุโรปด้วยนะครับถึงแม้ว่าปอมปาจาคาน่าครับจะได้เปรียบในการเล่นในบ้านครับแต่ต้องเผชิญกับแรงผลักดันครับคู่นี้ออกได้2หน้าครับแต่โค้ชยังไว้ใจเลือกเชียร์ไปที่ยอร์กาเด้นครับยังมีประสบการณ์ที่จะเอาอยู่ครับโค้ชฟันธงเลือกเชียร์ไปที่ทีมเยือนยอร์กาเด้นครับคู่ต่อไปครับไปดูในฟุตบอลลีกเอิงฝรั่งเศสครับนัดเพย์ออฟนัดที่2ครับเพย์ออฟหนีตกชั้นเลื่อนชั้นครับเป็นการพบกันระหว่างเจ้าบ้านแลงส์ครับเปิดบ้านรับการมาเยือนของทีมเม็ดครับโดยผลงานของพวกเขาครับแลงจบอันดับที่ 16 ในลีกเอิงครับต้องรอเล่นในเพย์ออฟครับเพื่อรักษาสิทธิ์ในการอยู่ต่อลีกเอิงนะครับส่วนทางฝั่งของเม็ดครับจบอันดับที่ 3 ในลีกเดอร์ครับได้สิทธิ์ในการเพย์ออฟเพื่อเลื่อนชั้นเราไปดูอัปเดตตัวผู้เล่นบาดเจ็บของทั้ง2ทีมครับเจ้าบ้านก็มีปัญหาครับขาดผู้เล่นหลักบางรายครับศูนย์หน้าโมฮัมเหม็ดดารามี่ครับเจ็บหัวเข่าครับยาย่าโฟฟาน่าครับกองกลางมีอาการบาดเจ็บที่ข้อเท้าครับเรด้าคาด้ากองกลางชาวเยอรมันครับก็เจ็บปัญหาบาดเจ็บที่หัวเข่าครับแล้วก็เอ็ดดี้ซุยมากองกลางอีกเช่นกันครับก็มีอาการบาดเจ็บที่ข้อเท้าครับส่วนทางฝั่งของเม็ดครับขาดผู้เล่นไป2รายด้วยกันครับโจเอลเอสโซโลหัวหน้าชาวสวีเดนครับมีการบาดเจ็บที่กล้ามเนื้อครับส่วนอานุสโบดาผู้รักษาประตูครับก็อันนี้เป็นประตูมือ2ครับมีอาการบาดเจ็บที่ข้อเท้าครับไม่สามารถลงได้ครับไปดูคาดการณ์ระบบการเล่นแล้วก็ 11 ตัวจริงของทั้ง 2 ทีมครับเจ้าบ้านแลงส์ครับจะมาในระบบ 4-4-2 ครับโดยผู้รักษาประตูครับเยวานดิยูฟครับลงเฝ้าเสาครับแบ็คขวาเซกิเนะฮิโรกิผู้เซนเตอร์โจเซฟอูคุมูแล้วก็เซดิกคิเปครับส่วนแบ็คซ้ายเซอร์จิโออาเคเม่กองกลาง 2 ตัวครับโจแพทริกฟินกับมอลลี่กาบายแนวลุก 3 ตัวครับวาเลนตินอีดาวครับแอนเจเทียแล้วก็จอแดนซีบัสซือส่วนกองหน้าตัวเป้าครับเคโตะนากามุระศูนย์หน้าชาวญี่ปุ่นครับก็พร้อมลงสนามในวันนี้ครับส่วนทั้งฝั่งของทีมเยือนเม็ดครับจะมาในระบบ 4-4-2 ครับโดยผู้รักษาประตูครับปาเป้ไซลงเฝ้าเสาแบ็คขวาโคฟี่พัวผู้เซนเตอร์ซาดิบัวซาเน่แล้วก็มิเชลเอมโบลาส่วนแบ็คซ้ายครับมาติเออร์อูดัวกองกลาง 2 ตัวครับเจสซี่เดอมิงเกสกับเบนจามินแซมโบลีส่วนปีกขวาครับเควินวานเดนเคอร์คอฟแล้วก็ปีกซ้ายครับมอร์แกนเอ็มพุตูส่วนหน้าเป้า 2 ตัวครับเชียกซาบารีกับเกาเทอร์หินก็พร้อมลงสนามในวันนี้นะครับไปดูกระแสและเงื่อนไขของคู่นี้ครับเป็นทางฝั่งของเจ้าบ้านแลงครับต่อเสมอควบครึ่งครับซึ่งก็บังคับให้แลงต้องชนะสถานเดียวครับในเวลาครับถึงจะยิ้มได้เต็มปากครับแลงเอาตัวรอดได้จากนัดที่แล้วครับที่ออกไปเยือนเสมอ ในบ้านของเม็ดมาได้ครับงานนี้ครับกลับมาเล่นในบ้านของตัวเองครับมีความมั่นใจอย่างมากบวกกับประสบการณ์ครับแล้วก็เรื่องของผลงานในการที่คว้ารองแชมป์ฟุตบอลถ้วยนะครับรายการใหญ่แต่ผลงานในลีกกลับสวนทางกันครับซึ่งก็ต้องมาแก้ตัวกันในนัดนี้ครับเพื่อที่จะได้อยู่ต่อในลีกเอิงฤดูกาลหน้าครับดูแล้ววันนี้ครับยังมีความได้เปรียบของทางเจ้าบ้านอยู่นะครับโค้ชฟันธงเลือกเชียร์ไปที่แรงครับวันนี้เก็บได้ครับแล้วก็อยู่ต่อในฤดูกาลหน้าครับก็จบลงไปแล้วครับสำหรับแนวทางคู่ของโค้ชในวันนี้นะครับถูกใจกันก็เชียร์กันไปนะครับแล้วก็ตามกันไปนะครับแล้วก็ปังกันไปนะครับยังไงก็ฝากเอาไว้ด้วยนะครับกับแนวทางในแต่ละวันที่โค้ชนำเสนอไปนะครับส่วนใครที่ยังไม่มีกลุ่มนะครับก็เข้ามาสมัครกันได้ที่ @kc999 อย่าลืมใส่แอดด้วยนะครับในบ้านเขียวของโค้ชครับมีทั้งตัวเน้นการันตีตัว VIP ไม่ว่าจะเป็นบอลยุโรปบอลไทยบอลเอเชียบอลกระแสพี่ๆจะเอามาจับเป็นคู่หรือว่าแยกเน้นๆก็แล้วแต่ทุกคนได้เลยนะครับแถมในกลุ่มของเราครับก็ยังมีกูรูแล้วก็อินฟลูเอนเซอร์นะครับระดับแนวหน้าที่คอยให้คำแนะนำดีๆคำปรึกษาแนวทางดีๆกับอีกมากมายเลยนะครับเรายังมีอัปเดตแนวทางฟุตบอลสดและดูบอลสดฟรี 24 ชั่วโมงใครที่ไม่อยากพลาดนะครับก็ลองเปิดใจมาเป็นครอบครัวเดียวกับโค้ชได้เลยนะครับบอกไว้เลยไม่ทำให้ผิดหวังแน่นอนครับโอเคครับก็จบลงไปนะครับสำหรับแนวทางในวันนี้ยังไงก็ฝากติดตามครับแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ